สวัสดีครับนุเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารกินนะครับผมวันนี้ผมได้อันนี้มานะครับผมเป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ แบบฟอกสีขาวนะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่สีขาว ผมก็จะมาทำเมนูแบบง่ายๆนะครับผมกินกับน้ำจิ้มนี่แหละ ลวกจิ้มนะครับ เมนูลวกจิ้มผ้าขี้ริ้วนะครับผมกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมแซ่บๆนะครับผมมีขี้เพี้ยด้วยนะครับผมเป็นถุงๆนี่ครับ <laughs> ขี้เพี้ยนะครับผมเราก็จะเอาตัวนี้นะครับไปลวกนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำกินแบบแซ่บๆนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปแบบทำอาหารเลยนะครับผมมีแต่หวยนะครับผมวันนี้มาทำอาหารกินครับ น้ำเดือดแล้วครับผมผ้าขี้ริ้วลงเลย สุกเรียบร้อยครับ ผ้าขี้ริ้วของเราโอ้โห เป็นจะแซ่บเอาไม่เฮ็ดแจ่วบ่นี่ ทำน้ำจิ้มนะครับเปรี้ยวอันบ่หันมีขี้เพี้ยถ้ามันบ่สดผมก็เลยบ่บ่ใส่เนาะ เฮ็ดแบบเปรี้ยวธรรมดาครับมะนาว อืมน้ำลายแตก อ่า ข้าวคั่ว ผงชูรส พริกผง สอง น้ำปลา พอคนให้เข้ากัน สุดยอดอื้อหือแซ่บครับ พอพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟไปกันโลดสวัสดีครับเรียบร้อยครับ เมนูกับแกล้มกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับพี่น้อง มา หลังจากที่เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปกินอาหารแบบโดนแล้วเนาะ ผ้าขี้ริ้วครับ เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บ ผ้าขี้ริ้วลวกจิ้มตะกี้มันเป็นเป็นสีดำเอาจะไปฟอกนะครับหั่นกินแบบนี้เลย ก็ต้องหั่นก็ได้ฉีกก็ได้นี่ กรอบๆแซ่บๆเอาไปย่ำก็แซ่บนี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยว อ่า อืมดูน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอร่อยอร่อยแซ่บๆ อืม ถึงผักโหระพา อืม กรอบ อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจว่าหันว่าสิเฮ็ดเป็นแจ่วขม ใส่ขี้เพี้ย มันบ่งาม เดี๋ยวท้องเสีย มา อืม แจ่ว กรอบๆเอาไปก้อยก็แซ่บ เอาไปยำ เอาไปตำ เอาไปลาบเฮ็ดได้หลายอย่างครับ นี่ อืม เข้ากันครับกับน้ำจิ้มเปรี้ยว อืม เอาไปเฮ็ดไอ้ใส่หมูจุ่มอ่ะ แซ่บ อืม กินกับแจ่วขม ก็จะเป็นตาแซ่บ บางมือบางมือไปซื้อ ได้ขี้เพี้ยมาเป็นพวงที่ที่ว่า มันสิคาไส้อยู่นะพี่น้อง อืม ตาสว่างเลย น้ำจิ้มอย่างเปรี้ยว แถมยุ่งเอา ถ้ากินเปล่าๆอ่ะมันไม่มีรสชาติรสชาติมันอยู่ที่ น้ำจิ้ม เมื่อหลังซื้อมาเฮ็ดไอ้ แจ่วฮ้อน แซ่บ ใส่แจ่วฮ้อน มึงผักโหระพา จะแม่นว่าบ่งามให้ ใบดำแดงแต่ว่าแห้ง แต่ว่ากินนี่แห้ง กินแบบแบบลิ้นชาครับ อืม ปืดๆกรอบๆคือจังงั้นแมงกะพรุน อืม อืม แล้วเจอดู แก๊สตี <laughs> อร่อยแซ่บ เฮาบ่ได้กินแบบดิบเรากินแบบสุก ปลอดภัย จะได้ว่าสิจ่งไว้ กินไม่หมดซะ อื้อหือ แบบ พอดีแล้วก็น้ำจิ้ม อืม อืม อยากกินมาหลายมือแล้ว สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอดมากเลยสำหรับเมนูง่ายๆแต่อร่อยแซ่บมากครับกับ อหย่างไร ผ้าขี้ริ้วลวกจิ้มนะครับผมแซ่บสุดยอด ว่าหากระหลายเติบอยู่เด้ผมคิดว่านี่เป็น ว่ามันเป็นโล่บ่เนี่ย ผมคิดว่าเป็นโล่แหละ โอเคนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปคลิปกินนี่ กับว่าได้เฮ็ดโดนแล้วนะครับสำหรับคลิป เกี่ยวกับการกินนะครับผมก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆตามที่ใจเราชอบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกันเลยนะครับนุร้อยเอ็ด channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอให้ทุกคนนะครับถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ